สภาพเดิมของพื้นที่ตรงนี้มันถ้า เริ่มตั้งแต่ก่อนมีเหมืองหรือว่ามีเหมืองเนี่ยมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านก็คือพระธาตุผาแดง อันเนี้ย พระธาตุผาแดงเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือของคนในพื้นที่ทั้งชาวปากะญอและก็ชนพื้นราบในพื้นที่ตรงนี้ เมื่อถึงฤดูกาลที่เขาจะไปขึ้นธาตุเขาก็จะพากันไป แม้กระทั่งเรื่องของการขอฝน ขอให้ฝนหยุดตกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางบ้านของชาวปากะญอเองก็ ทำเป็นประจำ หลังจากที่มันมีการยกย้ายพระธาตุมันก็ ทำให้รู้สึกในสิ่งที่ ยังไงชาวบ้านอ่ะ ก็ไม่ค่อยจะได้ไปขึ้นธาตุ ที่ใหม่ เหมือนกับที่ ตั้งอยู่ตรงบน ดอยผาแดง อันนี้ และชุมชนเมื่อก่อนเนี่ยมัน ยาวนานเป็น20กว่าปีเนี่ยความเป็นอยู่ของที่นี่ มันอยู่แบบเรียบง่าย มีชลประทานแบบภูมิปัญญาซึ่งทดน้ำจากลำห้วยแม่ตาวในการที่จะ ใช้ทำไร่ทำนา นี่ เมื่อการทำนาตรงนี้มันก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำซึ่งมันแม้กระทั่งข้าวในพื้นที่ตรงนี้มีประวัติความเป็นมาจนได้รับรางวัล ในการประกวดข้าว ซึ่งมันเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ในอดีต แต่พอมาปัจจุบันเนี้ยพอมีเรื่องของการปนเปื้อนของสารแคดเมียมทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ สูญหายไปด้วย แม้แต่วัฒนธรรมบนฐานข้าวบางอย่าง มันก็หายไปด้วย เรื่องของความเชื่อของคนกับคนความสัมพันธ์คนกับคนคนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ยมันก็ ลดลงไป อันนี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้ามองลึกๆแล้วเนี่ยคุณค่าซึ่งมันไม่สามารถวัดด้วยเม็ดเงิน หรือว่าจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนทดแทนกันเนี่ยมันค่อนข้างยาก วิถีชีวิตมันอยู่กับข้าวมันอยู่กับนา ความสัมพันธ์ของคนซึ่งในอดีตซึ่งมันไม่ได้มีแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานที่อื่นมาเนี่ยการช่วยเหลือจุนเจือกันก็มาก ความเป็นอยู่แบบเครือญาติมันก็สูง แต่มาวันนี้เนี่ย ยิ่งมีปัญหา เข้ามาทับถมอีกซึ่งมันเป็นปัญหาที่มันไม่เหมือนเดิม ซึ่งปัญหาวันนี้มันเป็นปัญหาที่มันยากเกินกว่าที่ชาวบ้านจะแก้โดยลำพัง ด้วยเหตุ ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งความรู้ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันไม่สามารถแก้โดยลำพังได้ ถ้าปัญหาเนี่ย มันเป็นปัญหาแบบง่ายๆเนี่ยข้าวอย่างเงี้ยข้าวมีแมลงลง มีบัวมี โรค ชาวบ้านก็แค่ดูเสร็จแล้วก็ในเมื่อข้าวไม่ดีเขาก็หาวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆก็เข้าร้าน มันจะต้องแก้ยังไงไปถาม ใช้ยาตัวนี้ชาวบ้านก็ซื้อเสร็จสรรพชาวบ้านก็ทำแก้ปัญหาของตัวเอง แต่มาวันนี้ปัญหาแคดเมียมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ มันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง อันเนี้ย ชาวบ้านไม่เคยงอมืองอเท้าที่จะรอความช่วยเหลือแต่วันนี้มันจนปัญญาจริงๆมันไม่สามารถแก้โดยลำพังได้ มันก็จำเป็นที่จะต้องขอ ให้รัฐซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจในการบริหารจัดการบ้านเมืองในการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้าน อันนี้ ก็ต้องมาตามบทบาทและหน้าที่ที่ควรจะต้องทำอย่างยิ่ง ต่อเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ที่นี่ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย